สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 สำบายดีพี่น้อง พ้อกันคือเก่าจ้า กับแม่ใหญ่ทองม้วนจ้า วันนี้จะออกมากินส้มตำจ้า ส้มตำแตงกับขนมจีนจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า จะอวยพรให้ก่อน Today whose birthday? Today my name is Cream Grandma. My name is Cream Grandma. วันนี้ก็จะ เดี๋ยวขออวยพรให้สำหรับคนที่วันเกิดก่อนนะ Today whose birthday? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ สำหรับใครที่วันเกิด Today whose birthday? Happy birthday. Happy birthday to everyone นะ 身體健康啦，學業進步啦，揾多啲錢啦，生意興隆啦，開開心心啦，大家今日啊食之前就講祝福大家先啦啊。記唔記得咗啊？ <laughs> 哦，กลัวจะลืมจ้า ก็เลยอวยพรซะก่อน ก่อนที่จะกินก็อวยพรซะก่อนเนาะ เอาเลยจ้า วันนี้อากาศร้อนมากเลย Today is very hot, very hot. Today I have salad with rice noodle. มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกันพี่น้องมา มื้อนี้แม่ใหญ่ทองม้วนงามบ่จ้า งามบ่จ้า งามบ่จ้า 今日金婆婆靚唔靚女啊？金婆婆係咪好靚女咧？有啲人話金婆婆靚女喎。แซ่บจ้า ตำแตง อากาศร้อนๆ อย่างนี้มันต้องหาอะไรเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ กินน่ะ ในนี้มีแหนม แหนมลูกเล็กๆ ซื้อมาถุงหนึ่ง 今日食嗰啲青瓜沙律同埋米線。
成日都食沙律㗎啦，減肥啊大家。金婆婆要減肥，要着泳衣啊嘛，要着泳衣啊，減緊肥啊，着泳衣俾大家睇啊，着泳衣嚟食嘢俾大家睇啊。โอ้ย เผ็ดแท้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดคักคัก กินตำแตงก่อน เดี๋ยวจะกินขนมจีนทีหลัง 而家開始啊，返學啦啊！琴日開始啊，啲小朋友開始返學啦啊！咁啊正常噶啦，變咗正常噶啦啊！啲小朋友啊，韞喺屋企都唔知做乜嘅啊，悶嘅會。返學好過啦，又可以學到嘢啊嘛。幾耐啊冇返學啊？成年都有啊。โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย ตำแตงไม่เยอะหรอก ตำแตงสามลูกเล็กๆ ก็อยากกินให้หมดก่อนเนี่ย 有啲人話我食嘢咁多嘢講嘅。 <laughs> 阿金婆婆今日得閒啊，今日得閒。มา ทีนี้มากินขนมจีนละ มาคลุกเคล้ากับน้ำมัน โอ้ย อย่ากระเด็นเข้าตาเด้อ กินขนมจีนทีนี้ แตงกวาหมดแล้ว มากินขนมจีน เดี๋ยวจะกินแหนมทีหลังนะ แหนมก็เผ็ดอีกแหละ วันนี้อากาศร้อนมากเลย เหมือนจะไม่ค่อยสบายนะ มันเหงื่อออกตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตื่นมานะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วพี่น้องเอ้ย 今朝啊，一早起身咧就出晒汗啦，個人。天氣咁熱啊，今早又天氣咁熱啦。一瞓醒覺又出晒汗咯，都咪洗面刷牙出晒汗噶啦已經。做屋企啲嘢更加出晒汗啦。ตื่นเช้ามาหน้าตายังไม่ล้างเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วพี่น้อง อากาศมันร้อน มันอบ อากาศมันอบหน้าพอดี ไอ้ตะวันมันขึ้นพอดี ทีนี้มันก็ยิ่งร้อน โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้ย เผ็ด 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 ไม่ได้กระดาษมาเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปใส่บาตรจ้ะ วัดก็เปิดวัดแล้ว แต่ไม่ได้ไปใส่บาตรเด้อ เพราะว่าบนไว้จ้ะ ยังไม่ไปใส่บาตรจ้ะ บนไว้ รอให้ได้ก่อนแล้วจะไปใส่บาตรเด้อจ้ะ บนเอาไว้นะ เอาไว้บนได้ก่อนแล้วจะไปใส่บาตร จะไปทำสังฆทาน บนไว้ว่าจะไปทำสังฆทาน ถ้าเกิดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็จะไปทำสังฆทานนะ เผอิญว่าบนไว้นะ โอ้ย เผ็ด Very spicy.
กินแหนมก่อน อันนี้ก็จะไปไวอยู่เด้อ วันนี้บ่เว้าหลายดอกเด้อวันเนี้ย บ่มีหยังเว้า <laughs> นึกไม่ออก รู้หรือเปล่าทำไมถึงนึกไม่ออก ไม่มีอะไรพูดอ่ะ วันนี้ยังไม่พูดมาก เพราะว่าสมองเนี่ยจะไปคิดถึงหวย <laughs> เอาสมองเนี่ยไปคิดถึงหวยว่าเย็นเนี้ย วันเนี้ยจะซื้อหวยเบอร์อะไร เออ ก็เลยจะไม่พูดมากไง ว่าจะเก็บสมองไว้ เอาไว้คิดหวยซื้อหวยซื้อเบอร์อะไรนี่ไง มันเป็นจังซี่ เพราะว่าจะต้องคิดว่าจะซื้อหวยเบอร์อะไรนะ เย็นนี้มีหวยจ้า หวยฮ่องกงออกจ้า ไม่ฝันไม่อะไรหรอก ทำท่าไม่มีลาภหรอกเนี่ย ถ้ามันจะมีโชคมีลาภมันต้องฝันเห็น เห็นปูเห็นปลาเห็นกุ้งอย่างนั้น มันต้องฝันแบบนี้นะพี่น้องนะ กินขนมแก้เผ็ดก่อน ซื้อไว้ตั้งเมื่อวานนี้แล้วขนม วันนี้ต้องกินให้หมดแล้ว เผ็ด มาเด้อ มากินขนม วันนี้กินน้อยแล้ว วันนี้กินไม่เยอะนะ เมื่อเช้ากินอาหารเช้าไปแล้ว พอกินอิ่มแล้วทีนี้เก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ว่างแล้วนะทีเนี้ย ทีนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ก็คิดแต่ซื้อหวยนั่นแหละ ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะ กับข้าวอะมีแล้ว ไม่ต้องนึกกับข้าวแล้ว ทีนี้ก็นึกว่าจะซื้อหวยเบอร์อะไรแค่นั้นแหละ ตอนนี้บ่ายโมง เย็นนี้จะทำคลิปวิดีโอทำกับข้าวนะ รอดูนะ รอดูนะว่ากบน้อยจะทำกับข้าวอะไร เข้ามาดูด้วยจ้ะ จะทำคลิปกับข้าว บางคนนะบอกว่าทำคลิปกับข้าวเยอะๆ หน่อย เวลาทำออกมาก็ไม่มีใครดูก็เหมือนเดิมละจ้ะ จะไม่รู้ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็คลิปอะไรก็แล้วแต่ คนดูไม่เยอะนะ เขาแนะนำบอกให้ทำคลิปทำกับข้าวเยอะๆ หน่อย ก็บอกมีคนชอบดูคลิปทำกับข้าว ก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ คลิปอะไรก็ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เด้อ อารมณ์กับข้าวนี่ก็ทำได้ทุกวันนะ ก็มีทุกวัน จะทำเฉพาะคลิปช่วงกลางคืนน่ะ 3 ทุ่มอ่ะ มันดึกแล้ว ช่วงกลางวันก็มีทำกับข้าวนะกลางวัน แต่ว่าทำกินเองไง ทำกินเอง ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยถ่ายอะนะ คลิปที่ว่าทำกับข้าวกินเองอะ ส่วนมากจะไม่ค่อยถ่ายนะ กินอิ่มแล้วก็จะไปแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้มาแบบไวๆ ที่บ้านอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีจ้ะ อินเทอร์เน็ต ไอ้ Wi-Fi ไม่ค่อยดีจ้ะ Wi-Fi มันไม่ค่อยดีมา 2-3 วันแล้ว เวลาจะลงคลิปเนี่ยมันก็ติดๆ ขัดๆ อยู่อย่างนั้นแหละ โอ้ ได้เวลาไปนึกหวยแล้วทีเนี้ย กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับใครที่วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิดนะ 邊個今日生日啊，祝你生日快樂啦 Today whose birthday? Happy birthday to you. เอาล่ะ จอยกินนะ ถ่ายครับ ไปแล้วจ้า See you later. Bye bye.